สวัสดีนะครับ หมอโต๊ด เก้าหนึ่งห้า Tarot นะครับ หมอโต๊ดก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านนะครับ ที่เข้ามารับชม รับฟังช่องหมอโต๊ดและสนับสนุนและเป็นกำลังใจช่องกันนะครับ คลิปนี้เป็นคลิปพลังงาน Random ในหัวข้อ คนที่ห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมาหาคุณในค่ำคืนนี้นะครับ สามารถดูได้ทุกราศีทุกเพศเลยนะครับ พลังงานไพ่เนี่ยเป็นพลังงานไพ่โดยรวมนะครับ คงไม่ตรงกับทุกท่าน ดูเป็นแนวทาง ดูเป็น guideline จะดีที่สุด และไพ่นี้สามารถอ่านสลับกันได้ด้วยนะครับ สิ่งดีๆก็เก็บไว้ สิ่งไม่ดีก็ทิ้งไปนะครับก่อนที่จะมาอัปเดตพลังงาน และความรู้สึกของเขาคนนั้น คนที่อยู่ในใจของคุณ หมอโต๊ดขอเช็คพลังงานและความรู้สึกของคุณในค่ำคืนนี้ก่อนนะครับขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์เทพเทวาของคนที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ ขอเปิดพลังงานในตัวตนของคุณ คนที่ห่างคุณไปตอนนี้เขาเป็นยังไงบ้าง เขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมาหาคุณในค่ำคืนนี้ ขอเช็คพลังงานในตัวตนของคุณก่อนนะครับ มีพลังงานไพ่ใบแรก เป็นพลังงานไพ่ King of Swords เป็นพลังงานไพ่เหนื่อยและกับความพยายามกับสิ่งที่ผ่านมา พยายามทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวด กับคนที่ไม่เคยแคร์ กับคนที่ไม่เคยสนใจ กับคนที่ไม่เคยหันกลับมามองในวันเวลาที่เราเจ็บในวันที่เราทุกข์ในวันที่เราเศร้าในวันที่เราเสียใจก็ได้นะ หรือมีพลังงานการที่มีคนที่ใช้อารมณ์หรือมีอีโก้หรือเป็นคนที่มีฟอร์มเยอะฟอร์มมากก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่แปดถ้วย ความการเดินหันหลังจากลาออกมาจากใครสักคนหนึ่งเป็นฝ่ายเราที่บอกว่าพอแล้วกับสิ่งที่ผ่านมาทำเพื่อเขาเท่าไหร่ แต่สิ่งที่ได้รับกลับมาคือความเจ็บปวดในตัวเราเองก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สี่เหรียญเป็นพลังงานการกลับมากอดกับความรู้สึก การกลับมารักตัวเองมากขึ้น การกลับมาดูแล การกลับมาเอาใจใส่ในตัวของคุณเอง คุณมีคุณค่าในตัวของคุณเองนะ มีพลังงานไพ่ King of Wands ราชาแห่งไฟคนที่มีความมุมานะ คนที่เป็นคนที่ทุ่มเทให้กับใครแล้ว คุณเป็นคนที่ทุ่มเทเต็มที่ คุณเป็นคนที่เอาใจใส่เต็มที่ พร้อมที่จะดูแล พร้อมที่จะปกป้อง พร้อมที่จะห่วงใยกับคนที่คุณรัก มีพลังงานไพ่ห้าดาบ การเลิกรา การหย่าร้าง การมีทัศนคติที่ไม่ตรงกัน หรือมีคนที่ใช้คำพูดคำจาที่ทิ่มแทงใจซึ่งกันและกันกับอดีตที่ผ่านมาของคุณก็ได้นะ หรือเป็นพลังงานการที่ในวันที่ไม่มีคุณ เป็นฝ่ายเขาที่คิดเยอะคิดมาก เป็นฝ่ายเขาที่เสียดายคุณอยู่ในตอนนี้ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่สิบเหรียญ เป็นพลังงานไพ่ความเป็นครอบเป็นครัวความเติมเต็ม ความอบอุ่น คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตร่วมกัน เคยมีเป้าหมาย เคยมีแบบแผนร่วมกันนะ มีพลังงานไพ่จติชาวตุลลัคนาตุล คำมั่นคำสัญญากฎแห่งความยุติธรรมยุติธรรมเสมอ หรือมีคนที่ผิดคำมั่นคำสัญญากับสิ่งที่ผ่านมา มีคนที่ไม่ได้ ทำตามคำสัญญาที่เขาให้ไว้กับคุณหรือการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงคำมั่นคำสัญญาในวันนั้นที่เขาเป็นฝ่ายที่ผิดคำมั่นคำสัญญาไว้กับคุณก็ได้นะครับมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยเป็นพลังงานไพ่โอกาสทางเลือกคุณจะเป็นคนที่เลือกโอกาสที่ดีที่สุดให้กับตัวคุณเองมีทั้งความฝันมีทั้งความหวังมีทั้งอนาคตต่างๆที่คุณวางไว้ที่คุณลงมือทำที่คุณก้าวไปสู่เส้นทางและสู่เป้าหมายแห่งความฝันของคุณก็ได้นะหรือเป็นพลังงานการที่ในคนที่อยู่ในความรู้สึกของคุณอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงวันที่คุณกับเขามีความฝันร่วมกันมีความหวังร่วมกันมีเป้าหมายเดียวกันก็ได้เขาคิดถึงวันที่คุณกับเขาเคยพูดถึงเรื่องอนาคตที่อยากจะเป็นก็ได้นะมีพลังงานไพ่ The Temperance การปรับเปลี่ยนการเปลี่ยนแปลงการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นสายใยแห่งความรักสายใยแห่งความผูกพันที่ยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดทำไมยังถึงยังตัดใครสักคนหนึ่งไม่ขาดเพราะคุณเป็นคนที่รักใครแล้วคุณเป็นคนที่ให้ใจเต็มร้อยให้เต็มที่ทุ่มเทเต็มที่ดูแลเต็มที่ห่วงใยเต็มที่นะครับมีพลังงานไพ่สามถ้วยเป็นพลังงานไพ่ปัญหาการตกอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เป็นมือที่สามหรือเขาดึงคนอื่นเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์หรือเขาดึงคุณเข้าไปตกอยู่ในสถานการณ์มือที่สามก็ได้นะมีพลังงานไพ่การติดต่อการสื่อสารมีคนที่อยากพูดคุยมีคนที่อยากทักทายมีคนที่อยากเคลียร์ใจกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีคนที่อยากส่งข้อความมาหาคุณด้วยก็ได้นะในตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่บอกว่ากับสิ่งที่ผ่านมาเป็นฝ่ายคุณที่ทำมาเต็มที่แล้วเป็นฝ่ายคุณที่กลับมานิ่งขึ้นเป็นฝ่ายคุณที่ถอยห่างออกจากเขามาเป็นฝ่ายคุณที่นิ่งขึ้นในตอนนี้ของคุณก็ได้นะนะอาที่เป็นการที่เรามองถึงความมั่นคงในเรื่องการเงินในตอนนี้ของเราด้วยก็ได้นะครับอขอดูพลังงานไพ่ในตัวตนของเขาคนนั้นคนที่อยู่ในใจของคุณนะครับว่าเขาเป็นยังไงบ้างในตอนนี้นะอ่า มีพลังงานไพ่ The Tower การจับได้การโป๊ะแตกความรู้สึกที่พังไปแล้วมันก็คงเอากลับคืนมาไม่ได้มีพลังงานคนที่เกิดวันอังคารก็ได้นะครับเป็นพลังงานไพ่สิ่งที่แตกหักพังไปหรือเป็นฝ่ายเขาที่คิดถึงในวันที่เขาทำให้ความรู้สึกของคุณต้องแตกหักพังไปมันอาจจะเป็นฝ่ายเขาที่เจ็บปวดแห่งการกระทำไม่น่าที่จะทำให้ความรู้สึกของคุณต้องเสียใจกับเขาเป็นพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้ที่ไม่มีที่สิ้นสุดประสบการณ์ที่ผ่านมาทำให้เราเข้มแข็งขึ้นทำให้เราเติบโตขึ้นหรือเขาไปเรียนรู้โลกใหม่ไปเรียนรู้กับคนใหม่มามันมีข้อเปรียบเทียบมันมีข้อชั่งใจว่าใครคือครอบครัวว่าใครคือคนที่เป็นครอบครัวสำหรับเขาก็ได้นะหรือเป็นความหวังหรือเป็นอนาคตหรือคนที่เคยให้กำลังใจเขาในวันที่เขาทุกข์ในวันที่เขาเศร้า ในวันที่เขาไม่มีใคร คุณคอยให้คำปรึกษาแก่เขาก็ได้นะ ในตอนเนี้ยเหมือนเขาไปเรียนรู้กับคนที่ไม่ได้ชัดเจน คนที่กินเที่ยวดื่มเล่น ไม่หวังถึงอนาคต ไม่เหมือนตอนที่อยู่คุณมีเป้าหมายมีแบบแผนการวางถึงอนาคตด้วยกันนะ มีพลังงานไพ่ Queen of Swords ราชินีถือดาบ เป็นพลังงานไพ่ราชินีสายลม ลมที่พัดผ่านก็เหมือนอุปสรรคที่ผ่านไปแล้ว ความพยายามความเข้มแข็ง ตอนเนี้ยคุณกลับมานิ่งขึ้นในตัวคุณเองก็ได้นะ โอกาสที่มีไว้ให้คนไขว่คว้า โอกาสที่มีไว้ให้คนเห็นคุณค่า ในโอกาสที่ให้ไป หรือเขาคิดว่ากับสิ่งที่ผ่านมา คุณเคยให้โอกาสกับเขาไม่รู้ต่อกี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้ว โอกาสที่ให้มีไว้ให้คนไขว่คว้าก็ได้นะ หรือตอนนี้เหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างนิ่งต่างฝ่ายต่างเงียบ ต่างฝ่ายต่างมีความโมโหกันอยู่ก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ ความเศร้า ความเสียใจ การติดแงกอยู่กับความคิดเก่าๆ ความคิดเดิมๆ เขาก็ยังเอาคุณออกจากความคิด เขายังเอาคุณออกจากความรู้สึกของเขาไม่ได้นะ เขายังไม่เคยลืมในวันนั้นที่คุณเคยดูแล ในวันนั้นที่เราเคยเป็นครอบเป็นครัวด้วยกัน มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่เขาทำผิดไปก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ The Lovers ชาวเมถุนลัคนาเมถุน มีคนที่อยากพบเจอกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากเห็นรอยยิ้มที่อบอุ่น มีเป้าหมาย มีแบบแผน เขาอยากกลับมามีความอบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง หรือเขาอยากกลับมาพูดคำว่าเขารักคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ก่อนที่ทุกอย่างมันจะสายไปก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่แปดถ้วยการหันหลังของคุณ การถอยห่างของคุณ เป็นพลังงานการที่ในวันเนี้ยมีคนที่คิดถึงคุณหนักมาก มีคนที่โหยหาวันเก่าๆ มีคนที่โหยหาวันเดิมๆนะ มีพลังงานไพ่ สี่เหรียญนะครับ เป็นพลังงานการที่ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้สึกถึงความโดดเดี่ยว มีคนที่รู้สึกถึงความเหน็บหนาว มีคนที่รู้สึกถึงความอ้างว้าง ต่างฝ่ายต่างมีความรู้สึกเดียวกันอยู่ก็ได้นะ ในตอนนี้มันเหมือนกับการที่ต่างฝ่ายต่างกำลังคิดถึงกันอยู่นะครับ มีพลังงานไพ่ Queen of Wands ราชินีไฟ คนที่มีเซนส์ คนที่มีลางสังหรณ์ คนที่มีสัมผัสพิเศษ คนที่อ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่อ่านความคิดของเขาได้ คุณเป็นคนที่รู้ถึงความรู้สึกลึกๆข้างในใจของเขาก็ได้นะ กับสิ่งที่ผ่านมาเขาอาจจะหลงไปในอารมณ์ ชั่ววูบ ชั่วครั้งชั่วคราว ในชั่ววูบคราวนั้นทำให้ทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงไป ทำให้คนที่เคยรัก ทำให้คนที่เคยห่วงใยต้องพรากจากกันก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ในสิบถ้วยความเป็นครอบครัว ความอบอุ่นนะ มีพลังงานไพ่การที่เขาอยากกลับมามีความอบอุ่นกับคุณอีกครั้งหนึ่ง เขาอยากกลับมามีแบบแผนอนาคตอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ มีพลังงานไพ่เดทการจบ การเลิกรา เพราะไม่ไม่ไม่ เป็นพลังงานการที่เหมือนเส้นทางแห่งชีวิตที่พัดพรากความผิดหวังความเศร้าความเสียใจ ในตอนนี้มีคนที่รู้แล้วว่าความพัดพรากความโดดเดี่ยวในวันที่คุณไม่มีใคร นะในวันที่เขาไม่มีคุณนะครับมีพลังงานไพ่ในตอนเนี้ยเป็นพลังงานไพ่แปดดาบความอึดอัดความไม่สบายใจเหมือนเขาปกปิดในทุกเรื่องราวเขาอาจจะไม่กล้าที่จะบอกเรื่องนี้ให้กับใครได้รับรู้ก็ได้ในความรู้สึกลึกๆของเขาไม่มีใครที่เข้าใจในความรู้สึกลึกๆของเขาเท่าคุณแล้วในวันที่ไม่มีคุณเนี่ยเหมือนเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่เอาปัญหาที่ไม่ปกปิดแห่งความลับการซ่อนเร้นหรือความหงุดหงิดหรือความว้าวุ่นหรือความกังวลใจในตอนนี้ของเขาอยู่นะมีพลังงานไพ่หกเหรียญการเป็นผู้ให้และเป็นผู้ได้รับพอๆกันความช่วยเหลือการดูแลความเอาใจใส่ King of Wands เป็นพลังงานไพ่ความขยันความตั้งใจนะการ active ตัวเองหรือมีพลังงานการที่คุณกับเขายังเป็นคู่คนที่เคยร่วมสร้างเคยร่วมทำร่วมกันนะมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนในความรักในความสัมพันธ์เป็นพลังงานไพ่ Judgment ผลวิบากกรรมผลแห่งการกระทำนะใครทำอะไรไว้ได้รับบทเรียนที่เจ็บปวดในความรู้สึกของเขาในตอนนี้แล้วก็ได้นะในตอนนี้เหมือนมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งอยากกลับมาแก้ไขผลแห่งการกระทำที่ทำไว้กับคุณหรือคุณกับเขายังไม่หลุดพ้นแห่งผลวิบากกรรมร่วมกันหรือคุณกับเขายังมีพลังงานการที่ยังมีคำมั่นคำสัญญาคำผูกพันคำผูกมัดที่กลับมาย้อนคืนกลับมาในความรักในความสัมพันธ์เขาอยากกลับมาเป็นคู่กับคุณคนที่เคยห่วงใยคนที่เคยทุ่มเทคนที่ดูแลในทุกๆเรื่องกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะครับมีพลังงานการที่ในตอนนี้มีพลังงานไพ่ The Magician เป็นพลังงานไพ่แปดเหรียญนะครับเป็นพลังงานการกระทำเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งที่กลับเข้ามาในความรักในความสัมพันธ์นะมีคนที่อยากติดต่อมีคนที่อยากพูดคุยวันเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์คนคนหนึ่งกลับมาในความรักในความสัมพันธ์โชคชะตาวันเวลามีคนที่อยากบอกว่ากับวันที่เขาเคยทำผิดกับวันที่เขาเคยทำให้คุณเสียใจอยากให้คุณลืมมันไปได้หรือเปล่าเขาอยากกลับมาในวันเวลาที่เป็นปัจจุบันเขาอยากกลับมาพบเจอกับคุณในทุกห้วงวันเวลาที่เป็นปัจจุบันในทุกๆวันในทุกๆวันที่เราวางแบบแผนที่เราวางเป้าหมายที่จะส่งผลถึงอนาคตไปด้วยกันนะมีพลังงานไพ่ Four of Cups มีคนที่หงอยเหงามีคนที่เศร้าใจมีพลังงานไพ่ Death มีพลังงานไพ่ Six of Wands เป็นพลังงานการที่เดินหน้าหรือความเสมอต้นความเสมอปลายทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนกับการที่เขาอยากร่วมใช้เส้นทางเดินกับคุณอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาร่วมเส้นทางเดินอยากพบเจอความสำเร็จหรือเป้าหมายเดียวกับคุณเขาอยากทำในทุกๆวันที่เป็นระหว่างคุณกับเขามีพลังงานไพ่ Queen of Cups ราชินีถือถ้วยถ้วยแห่งสายน้ำถ้วยแห่งความรู้สึกคุณคือคนที่เคยเอาใจใส่หรือตอนนี้มีคนที่กลับเข้ามาแคร์กับความรู้สึกของคุณในทุกๆอย่างแล้วก็ได้นะมีพลังงานการที่คนคนหนึ่งกลับเข้ามา ทำเพื่อคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะ ในตอนนี้เขาจะทำทุกๆวิถีทางเพื่อที่จะได้ใจคุณกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง ในตีดาบเนี่ยเหมือนคุณอาจจะไม่ง่ายเหมือนแต่ก่อนแล้วคุณแต่ก่อนคุณอาจจะเคยตามเขาก่อน เคยง้อเขาก่อน แต่ตอนนี้เป็นฝ่ายคุณที่ ไม่ตามเขาเหมือนแต่ก่อนแล้วก็ได้นะครับ เป็นพลังงานของไพ่การ move on นะ กาลเวลาเป็นเครื่องเยียวยารักษาแผลใจที่ดีที่สุด กาลเวลาเป็นเครื่องคลี่คลายปัญหาไปในทิศทางที่ดีขึ้นนะครับ เป็นพลังงานการที่ให้วันเวลาที่เนิ่นนานสักเพียงใด มีคนที่โหยหาวันเก่าๆ มีคนที่โหยหาวันเดิมๆ ที่มีคุณอยู่เคียงข้างเขา เขายังมีความผูกพัน เขายังมีความผูกมัดกับคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ มีคนที่อยากพูดคำว่าคิดถึงคุณหนักมาก ในค่ำคืนนี้ก็ได้นะ เป็นพลังงานการที่เขายังคิดถึงคุณอยู่นะ เขาอยากกลับมาสร้างอนาคตร่วมกับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีความมั่นคงร่วมกันนะครับ อ่าขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ ขอดูพลังงานไพ่ในข้อความของเขา ที่อยากที่จะบอกกับคุณในค่ำคืนนี้นะครับ ว่าเขาอยากที่จะสื่อสารอะไรมากับไพ่นะครับ ขอเช็คพลังงานไพ่ในข้อความของเขานะครับ มีพลังงานไพ่ Knight of Cups นะ เป็นอัศวินถือถ้วย มีคนที่อยากกลับมาขอโอกาสกับคุณ มีคนที่อยากกลับมาแก้ไขกับสิ่งที่ผิด เป็นพลังงานไพ่การที่ยังมาเติมเต็มในหัวใจก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Wands นะ Queen of Swords ราชินีสายลม Queen of Swords เนี่ย ตอนเนี้ยคุณจะเป็นฝ่ายที่ตัดสินใจด้วยตัวของคุณเองว่าคุณยังรักเขาอยู่หรือเปล่า ว่าคุณยังพร้อมที่จะให้โอกาสกับเขาได้กลับเข้ามาปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงเพื่อคุณอยู่หรือเปล่านะ มีพลังงานไพ่คำที่คนคนหนึ่งที่คิดถึงคุณอยู่ในตอนนี้นะ หรือเขากลัวคุณไม่ให้โอกาสกับเขาก็ได้นะครับ เป็นพลังงานไพ่ The Hanged Man ความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ตอนนี้เขาอยากพูดกับคุณว่าเขารู้แล้วว่าตอนเนี้ยเขาไปไหนไม่ได้ ท่านไม่มีคุณนะ เหมือนกับการที่เขาติดอยู่กับความทุกข์ความเศร้าความเสียใจ ความทรมานใจ มีพลังงานไพ่ Devil ตอนเนี้ยเป็นฝ่ายเขาที่จะกลับเข้ามาคลั่งรักคุณ เขาจะไม่ยอมปล่อยให้คุณไปไหนจากเขาอีกแล้วนะ ในตอนเนี้ยเหมือนเขาเป็นฝ่ายที่แอบหึงหวงในความรัก ในความสัมพันธ์หวงแหนคุณอยู่ การร้อนรน การร้อนใจ King of Cup มีพลังงานไพ่ Two of Cup มีคนที่อยากพูดคำว่าเขารักคุณมากในตอนเนี้ย ในวันที่ไม่มีคุณที่ไกลห่างกัน ในตอนเนี้ยมีคนที่คิดถึงคุณ มีคนที่อยากพบเจอคุณ มีคนที่อยากมองตาคุณ มีคนที่อยากแลกถ้วยแห่งความรู้สึกกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ความทุกข์ความเสียใจ ในวันที่จบไป ในวันที่สิ้นสุดมีคนที่อยากกลับมาเริ่มต้นให้คำมั่นคำสัญญาคุณอีกครั้งหนึ่งนะมีพลังงานไพ่ห้าถ้วยความผิดหวังความเศร้าความเสียใจเขาอยากกลับมาขอโทษในวันนั้นที่เขาทำถ้วยของคุณต้องพังความรู้สึกของคุณต้องเจ็บปวดกับเขาในตอนเนี้ยเขาอาจจะเป็นฝ่ายที่รู้ถึงสึกถึงความผิดในตอนนั้นของเขาแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่เจ็ดถ้วยมีพลังงานไพ่สิบดาบความทุกข์ทนความทรมานใจเจ็ดเหรียญการเฝ้ารอการรอคอยนะมีพลังงานไพ่ห้าดาบการเลิกราเป็นฝ่ายเขาที่อาจจะไม่เคยเห็นคุณค่าในวันนั้นแต่ในวันเนี้ยเขาเห็นคุณค่าในทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณเคยดูแลในวันที่เขาไม่สบายใจในวันเวลาที่เขาไม่สบายคุณก็อยู่เคียงข้างเขาคุณทำเพื่อเขาในทุกๆอย่างนะมีพลังงานไพ่ในเดอะสตาร์ชาวกลุ่มลัคนากุมนะมีพลังงานไพ่คนที่อยากกลับมาขอโทษกับการที่เขาทำผิดไปในวันนั้นก็ได้ที่ทำให้คุณต้องเจ็บปวดที่ทำให้คุณต้องเสียใจมีคนที่อยากกลับมาขอโทษในเรื่องราวที่ทำให้มีบาดแผลกันนะมีพลังงานไพ่ใน The Empress เทพธิดาดาวศุกร์ดาววีนัสคุณคือคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขาคุณคือคนที่เขาอยากสร้างอนาคตอีกครั้งหนึ่งเขาอยากกลับมาเริ่มต้นในตอนเนี้ยเขาอยากให้คุณกับเขามีศรัทธาในเรื่องความรักกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้คำมั่นคำสัญญาคำผูกพันที่เขาจะสัญญากับคุณในตอนนี้นะมีคนที่อยากกลับมาสัญญาว่าเขาจะไม่ทำผิดเขาจะไม่ทำให้คุณเสียใจในสิ่งที่เขาทำไว้กับคุณในวันนั้นในวันเนี้ยมีคนที่อยากกลับมาขอโทษคุณนะครับอขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะครับว่าเขาจะทำยังไงกับความสัมพันธ์ในครั้งนี้นะอ่า ขอดูพลังงานไพ่ในแนวโน้มความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขานะ มีพลังงานไพ่การวนกลับการหวนคืนนะเหมือนมีพลังงานการที่มีคนคนหนึ่งที่วนกลับมาหาคุณนะครับมีพลังงานไพ่ใน Two of Cups เป็นพลังงานไพ่ความผูกพันความผูกมัดระหว่างคุณและเขานะ คุณกับเขายังเป็นคู่กันอยู่นะครับมีพลังงานไพ่ Victory แห่งความสำเร็จนะมีพลังงานการที่คนที่จะเข้ามาเหมือนเขาจะทำเพื่อคุณในทุกๆวันก็ได้นะหรือเขาอยากจะมีเส้นทางเดียวกับคุณอีกครั้งหนึ่งความจริงความชัดเจนความลับไม่มีในโลกนะครับไม่รู้วันนี้ก็รู้วันหน้าใครปิดบังใครซ่อนเร้นอะไรไว้ความลับกำลังที่จะเปิดเผยนะมีพลังงานไพ่หนึ่งดาบเนี่ยเป็นพลังงานไพ่คนที่กลับมาเคลียร์ใจกับคุณคนที่กลับมาชัดเจนนะถ้ากลับเข้ามาแล้วไม่ได้ชัดเจนคุณก็อาจจะเดินหน้าไม่มองย้อนกลับไปในอดีตแล้วก็ได้นะมีพลังงานไพ่ Wheel of Fortune กงล้อแห่งวันเวลาโชคชะตาวันเวลาเปลี่ยนทุกสิ่งทุกอย่างเปลี่ยนแปลงเสมอมีคนที่อยากวนกลับมีคนที่อยากหวนคืนวันเวลาที่มันผ่านไปเร็วอยากทำในสิ่งที่ ตั้งใจหรือทำในสิ่งที่หวังไว้ รีบทำในสิ่งที่ตั้งใจ รีบทำในสิ่งที่หวังนะครับ มีพลังงานไพ่ The Sun ความอบอุ่น ความสำเร็จ ความสมหวัง มีคนที่อยากกลับมามีความสำเร็จกับคุณอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ความโดดเด่น ความมีชื่อเสียงในแวดวงสังคมของคุณและเขาก็ได้นะครับ มีพลังงานไพ่ Eight of Cups เป็นพลังงานไพ่การเริ่มต้นความรักระหว่างคุณกับเขาอีกครั้งหนึ่งนะ มีพลังงานไพ่ The World การเรียนรู้สิบถ้วยนะครับ เป็นพลังงานไพ่ครอบครัวนะ มีไพ่ของการฝ่าฟัน หรือคนที่ในวันที่เขาห่างจากคุณ หรือในวันที่เขาไกลจากคุณ ในตอนเนี้ยมีคนที่รู้ใจตัวเองแล้วว่าเขารักคุณมากแค่ไหนนะครับ เขาคิดถึงคุณมากแค่ไหน เขาโหยหากับความรู้สึกที่มีคุณเก้าเหรียญเป็นพลังงานไพ่สิ่งดีๆ โชคดี มีคนที่คิดเยอะ มีคนที่คิดมาก มีคนที่คิดถึงคุณหนักมากก็ได้นะ มีพลังงานไพ่ The Empress The Emperor นะ มีพลังงานไพ่ The Hierophant เป็นพลังงานไพ่คำอธิษฐานขอพรคุณกับเขายังเป็นคู่คนที่เคยอธิษฐานขอพรร่วมกันไว้อยู่ก็ได้นะ คนที่เกื้อกูล คนที่เกื้อหนุน คนที่ยังมีเยื่อใยแห่งความรักและความผูกพันด้วยกันนะ มีคนที่อยากกลับมาเป็นคู่กับคุณอีกครั้งหนึ่ง มีคนที่อยากกลับมาพบเจอกับคุณ ในวันที่เขาคิดได้ ในวันที่เขาตื่นรู้ ในวันที่เขามีสติ คุณคือคู่คนที่จริงใจกับเขา คุณคือคนที่เขาอยากที่จะเดินหน้าในทุกๆวันนะครับของพลังงานในค่ำคืนนี้นะครับ หมอโต๊ดก็ขอจบแค่นี้นะครับ ก็ขอฝากกดติดตามกด Subscribe กดเป็นกำลังใจให้ช่องหมอโต๊ดกันด้วยนะครับ ก็ขอสวัสดีกับทุกๆท่านในค่ำคืนนี้นะครับ